เกิดในประเทศสมควร คือประเทศใด ประเทศที่มีพระพุทธศาสนา นี่เพิ่นว่าประเทศอันสมควร ถ้าประเทศใดบ่มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์แล้วก็สิจัดเป็นประเทศอันสมควรก็บ่ได้ ถึงจะเจริญปานใดก็จัดบ่ได้ เพราะมันบ่พร้อม ประเทศที่พร้อมก็คือประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศพม่า ประเทศเขมร เหลือเท่านี้ละ ประเทศจีนก็สิจัดเขาก็บ่ได้ พระเขาก็บ่คือพระเฮา จะเป็นจั่งซี้ ประเทศเฮานี่เป็นประเทศที่สมควร ประเทศภายนอก คือมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ประเทศภายนอก ประเทศภายในก็คือมีร่างกายอันบริบูรณ์ บ่เป็นใบ้ บ่เป็นเสียจริตนิสัย บ่เป็นบ้าเป็นบอ ตาก็บ่บอด หูก็บ่หนวก แข้งก็บ่หัก บ่เป็นวิกลจริต เป็นคนปกติ เพิ่นว่าเป็นประเทศภายใน ประเทศที่สมควร ส่วนภายนอกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนภายในก็มันคือร่างกายของเฮา จิตใจของเฮา เพิ่นก็ว่าเป็นมงคล เทปรูสวาโสจะ ปุพเพ จะ กตปุญญตา เฮาได้อัตภาพร่างกายอันนี้มา ก็เพราะหยัง ก็เพราะบุญที่เฮาทำไว้แต่ปางก่อน ปุพเพ จะ กตปุญญตา คันเฮาบ่มีบุญ เฮาบ่รู้จักกตัญญู เฮาบ่รู้จักซุมื้อนี้มันก็บ่ได้ บ่ดี เฮาสิได้อัตภาพร่างกายนี้มาได้ เฮาได้มาในภพนี้ก็เพราะเฮาเฮ็ดบุญไว้ในปางก่อน ปุพเพ จะ กตปุญญตา อัตตสัมมาปณีทีจะ การตั้งตนไว้ในทางที่ชอบ ก็เป็นมงคลอันสูงสุด ตั้งตนไว้ในทางที่ชอบ ตั้งไว้แบบใดนี่ เป็นสัมมาทิฏฐิ รู้จักดี รู้จักชั่ว รู้จักบุญ รู้จักบาป อันใดควรเฮ็ด อันใดบ่ควรเฮ็ด อันใดควรทำ อันใดบ่ควรทำ สิ่งที่ควรเฮ็ด เฮาก็เฮ็ด ตั้งตนไว้ในทางที่ชอบ อัตตะสัมมา จิตใจก็เป็นสัมมาทิฏฐิ บ่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิเพิ่นก็ว่าบ่เป็นสัมมา อัตตะสัมมาปณิธิจะตั้งตนไว้ในทางที่ชอบ เป็นมงคล ขึ้นมาวรรคต่อไปเพิ่นก็ว่า มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตถารัสสะสังคโห อนากุลาจกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง สามข้อนี้ก็เป็นมงคลอันสูงสุด <coughs> การเลี้ยงดูบิดามารดายามเมื่อเพิ่นเฒ่าแก่ มาตาปิตุเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เพิ่นแก่แล้วเพิ่นไปยากมายาก เลี้ยงดูเพิ่นให้เพิ่นมีความสุข นี่ก็เป็นมงคลอันสูงสุด <coughs> ปุตตถารัสสะสังคโห การสงเคราะห์บุตรภรรยา ผู้อยู่เบื้องหลังก็เป็นมงคลอันสูงสุด ปุตตถารัสสะสังคโห สังคโหก็แปลว่าสงเคราะห์ ปุตตถาก็แปลว่า บุตร หญิงบุตรชาย บุตรีบุตตา รู้จักสงเคราะห์ สังคโหนี่แปลว่าสงเคราะห์ การสงเคราะห์ ลูก สงเคราะห์เมีย สงเคราะห์ ลูกก็เป็นมงคลอันสูงสุด อนากุลาจกัมมันตา การงานอะไรอันใด ต้องทำอันใดก็ให้มันแล้วไปเป็นชิ้นเป็นอัน บ่ทำถิ่มทำเสีย ทำแล้วก็ปะถิ่ม อันนั้นก็บ่แล้ว ก็ไปเอาอันใหม่มาเฮ็ด อันใหม่ก็บ่แล้ว ก็ไปเอาอันใหม่มาเฮ็ด อันนั้นแปลว่า การงานนั่นเป็นการงานอาดูร เป็นการงานที่ค้างคา เป็นการงานที่เป็นอัปปมงคล อนากุลาจกัมมันตา คันเฮ็ดหยังมัน แล้วเสร็จไป เสร็จไปเป็นชิ้นเป็นอัน เพิ่นก็ว่ามันเป็นมงคล <coughs> มาวรรคต่อไปเพิ่นก็ว่า ทานัญจะ ธัมมจริยาจะ ญาตกานัญจะ สังคโห อนาวัชชานิกัมมานิ เอตมังคลมุตตมัง การให้ทานก็เป็นมงคลอันสูงสุด ถ้าเฮาบ่ให้ทานไว้ เกิดชาติหน้าเฮาก็เป็นคนขี้ทุกข์ขี้ยาก คันเฮาให้ทานไว้ เกิดชาติหน้าก็บ่อึดบ่อยาก ไสก็มี อยู่ไสก็ได้ การให้ทานบ่แม่นแต่ให้ทานแต่พระอย่างเดียว ให้ทานแก่คนเดินทางแก่คน สัตว์เดรัจฉานก็ได้ คือจั่งอีตาหนึ่งเพิ่นก็สมัยอายุ500 ปีก็ทานข้าวให้แก่กานี่ ขึ้นไปเกิดอยู่เมืองสวรรค์ ทานข้าวให้แก่กาเทื่อเดียวเท่านั้น อานิสงส์มันได้ 4 กัป สิหลวงสิหลายหยัง 4 กัป ไปเราก็มากราบพระเกศแก้วจุฬามณีอยู่ทุกมื้อวันพระ มื้อนี้เราก็มาแล้ว มากราบแล้ว เราเมือแล้ว ทานัญจะ ธัมมจริยาจะ การให้ธรรมะก็เป็นทานก็เป็นมงคล บ่แม่นให้แต่ธรรมะ บ่แม่นให้แต่ข้าวของ ให้ธรรมะไปนำ คนบอกลูกผัวลูกเมีย เฮ็ดจั่งซั้นมันบ่ถูก เฮ็ดจั่งซั้นมันผิด อย่าเฮ็ดลูกเอ้ย มันบ่ดี มันเป็นอัปมงคล ผู้ใดเฮ็ดเข้าไปก็มันบ่ดี เพราะสิ่งเหล่านั้นแม้แต่เฮา เฮาก็บ่มัก ยกให้ผู้อื่น ผู้อื่นก็บ่มักคือกัน อันนี้ว่าทานัญจะ ธัมมจริยาจะ ให้ธรรมะเป็นทาน เขาเฮ็ดบ่ถูก เฮาก็ยกเอาธรรมของพระพุทธเจ้ามากล่าวสู่ฟัง เฮ็ดแนวใดมันถูก เฮ็ดแนวใดมันผิด เฮ็ดจั่งซี้มันผิด พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ว่ามันผิด เฮ็ดจั่งซี้มันถูก พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ว่ามันถูก แม้แต่ตัวเฮา เฮาก็ว่ามันถูก เฮ็ดบ่ถูก เฮาก็ฮู้จักอยู่ว่ามันเฮ็ดบ่ถูก แต่ว่ามันเฮ็ดจนเป็นนิสัยแล้ว ก็เฮ็ดจั่งใดได้ มันก็เลยเฮ็ดไปอยู่เรื่อยๆ เฮ็ดไปอยู่บ่เซา เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็เลยลืม ลืมก็เลยอยากเฮ็ด มีผู้ชี้โทษให้แล้ว เมื่อมันเป็นโทษอีหลี เฮ็ดไปแล้ว มันก็ย้อนมาหาเฮาเบิด เฮ็ดไปมันก็กลับมาหาเฮา เฮ็ดไปมันก็กลับมาหาเฮา เฮ็ดดีก็กลับมาหาเฮา เฮ็ดชั่วก็กลับมาหาเฮา ให้ธรรมะเป็นทาน ชี้แจงแสดงเปิดเผย ให้ผู้มันปึกมันหนา ผู้มันบ่เข้าอกเข้าใจ ผู้นั้นพอสิเข้าใจได้ เฮาก็แนะนำเอา ถ้ามันเข้าใจบ่ได้ เฮาก็ปล่อยมันไป ตามยถากรรมของเขาหั่นละ มันเป็นหยังจึงเป็นจั่งซั้น มันบ่มีนิสัย คันผู้มันมีนิสัยมันก็บ่มีปัญหาหยัง มันก็อยากเป็น อยากเข้ามา อยากฟังเทศน์ฟังธรรม อยากเฮ็ดแต่สิ่งที่มันดีๆ เพราะเฮาก็ชอบแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่มันชั่วๆ เฮาก็บ่ชอบ สิไปหยิบยื่นให้ผู้อื่นมันก็บ่ดี อนาวัชชานิกัมมานิ การประพฤติวัตรก็เป็นมงคลอันสูงสุด ให้ทานเป็นวัตร ไหว้พระเป็นวัตร รักษาศีลห้าเป็นวัตร ศีลอุโบสถเป็นวัตร คันเฮาเฮ็ดได้ มันก็เป็นมงคล คันเฮาเฮ็ดบ่ได้ มันก็เป็นอัปมงคล ทำตนให้เป็นสัตว์เดรัจฉาน มันก็บ่ดี สัตว์เดรัจฉานมันบ่กราบบ่ไหว้ มันนอน มันก็นอน คือหมู คือหมา คืองัว คือควาย ถ้าเฮาบ่เฮ็ด ก็แสดงว่าเฮาสิเริ่มลงเป็นสัตว์แล้ว สัตว์เดรัจฉานเขากราบไหว้ก็บ่เป็น มือก็บ่มี มีแต่ขาสี่ขาพุ้น เฮ็ดแนวใด ก็ย้อนหยัง ก็ย้อนมันเฮ็ดบ่เป็นนั่นล่ะ มันบ่เฮ็ด บ่มีนิสัย ถึงคนก็เป็นมนุษย์ติรัจฉาโน มนุษย์สเปโต มันยากคือหยังนี่ คันเป็นมนุษย์สาเทโวนี่ก็ไคแน่ ปัญหามันก็น้อยลง เป็นมนุษย์สเปโตนี่ก็ยากละ โลภเอาแต่ของหมู่ เผลอบ่ได้ พอลักก็ลัก พอหลอยก็หลอย เพิ่นก็ว่า มนุษย์สเปโต มนุษย์ติรัจฉาโน บ่จักกราบ บ่จักไหว้ บ่รู้จักพ่อ บ่รู้จักแม่ บ่รู้จักที่สูงที่ต่ำ เหยียบย่ำไปเบิดจั่งซี้ อนาวัชชานิกัมมานิ การประพฤติวัตร ให้ทานเป็นประจำ ฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นประจำ ไหว้พระสวดมนต์เฮ็ดแต่สิ่งที่มันดีๆ อนาวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง มาวรรคต่อไปเพิ่นก็ว่า ต่อไปมันหยังล่ะ อารตีวิรตีปาปา มัจจปานัจจสัญญโม อัปปมาโทปม การบ่ทำบาปในที่ทั้งปวงอารตีวิรตีปาปา ปาปาก็หมายถึงบาป บ่ทำบาปใน สถานที่ทั้งปวงก็เป็นมงคลอันสูงสุดบ่ทำด้วยกายบ่ทำด้วยวาจาบ่ทำด้วยใจ เป็นมงคล อารตีวิรตีปาปา มัจจปานัญจะสัญญโม การบ่กินเหล้าเมาสุรา ก็เป็นมงคลอันสูงสุด การกินเหล้าเมาสุราก็ทำให้เสียทรัพย์เสียสิ่งเสียของ เสียบุคลิก เมามาแล้วเป็นไปสู่ทิพย์ทั่วแดน บ่สงวนเจ้าของ เฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดน เสียทรัพย์เสียศีลเสียไปเบิดคู่สิ่งคู่อย่าง ไปสู่โลกหน้าก็ เป็นคน บ่ดี ไปสู่โลกหน้าก็ไปพ้น หาพญายมเขาก็กอกน้ำทองแดง ไม่ปากไม่ลิ้น ไม่ข้อไม่ท้องไม่ไส้ ตาย ตายมื้อนึงก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกหิวน้ำหิวน้ำ เขาก็ตักน้ำทองแดงใส่ปากให้กิน กินแล้วก็ดิ้นล้มดิ้นตาย เจ็บมันปวดเด้น้ำทองแดงเดือดปังปังปัง กันท่านเพราะฉะนั้นเขาจึงว่าข้อทองแดงข้อทองแดง ก็เอามาจากพญายม ข้อทองแดง กินน้ำทองแดงมัจจปานาจะสัญญโม บ่กินเหล้า บ่กิน สุราเมรัย สุราก็หมายถึงต้มถึงกัน เมรัยก็หมายถึงสาโท หมายถึงเบียร์ถึงมื้อนี้ละ เพิ่นจะรวบรวมเข้าไปเบิด เฮโรอีนบ่ฝิ่นบ่ ถึงมื้อนี้เพิ่นก็จัดเป็น เมรัยไปเบิด ยาบ้ายาบี้มื้อนี้ จัดเข้ามาในสิ่ง ที่เสพติดสิ่งที่มึนเมา